เรื่องนี้เป็นบทที่ เรียกว่าหนัก มากๆบทหนึ่งในชีวิตตั้งแต่เล่นมา เพราะว่ามันเป็นเราไม่ได้เล่นแค่แบบเป็นมนุษย์แต่ว่าเราต้องเราต้อง turn ไปเป็นซอมบี้ด้วย ซึ่งเรื่องนี้มันก็ require หลาย ๆ อย่าง ทั้งแบบเรื่องของ physical เรื่องของการเตรียมเรื่องของแบบ mentality เรื่องแบบสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องเจอกับสลิงเอฟเฟก พอเราเล่นอะไรที่มันเป็น supernatural มาก ๆ ครับ เป็นสิ่งที่มันเหนือจริงอ่ะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะเราไม่เคยเห็นสิ่งนี้เราไม่รู้สิ่งนี้มันมีอยู่จริงไหม มันก็เลยต้องใช้ imagination บวกการที่เราค่อยๆ ค่อยๆ หยอดมันไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ค้นหามันไปทีละก้าว ทุกๆ วันมันก็จะมีสิ่งที่เราเจอครับ การได้แบบอยู่ในห้องแล้วผมแบบอยู่แล้วผมก็ซ้อมเต้น ขยับร่างกายให้เหมือนซอมบี้เราก็พยายามหาอะไรเงี้ย คือมันมันเหมือนทุกวันเราก็จะแบบอาจจะกระตุกหน่อยนะครับช่วงเนี้ย เพราะว่าแบบเหมือน ใช่มันเหมือนเราก็ต้องหาในการแบบทุกวันว่าแบบนอนอยู่แล้วแบบเอ้ยมันขยับมันต้องทุกส่วนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แค่การท่องบทปรับ character แต่การเป็นนักแสดงสำหรับอัด อวัช รัตนปิณฑะ ทุกอย่างต้องฝึกซ้อมและผ่านกระบวนการคิดมาอย่างดีแล้ว อย่างบทบาทท้าทายฝีมือในหนังเรื่องใหม่ ชอพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพ ที่เล่าย้อนประวัติศาสตร์ไปช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เหนือล้ำตรงที่มีซอมบี้ปรากฏตัวในสมรภูมิ อัด อวัชที่รับบทเป็นหนึ่งในยุวชนทหารติดเชื้อ ต้องทำการบ้านหนัก ทั้งเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายไปจนถึงวิธีคิดของตัวละคร นี่ถือเป็นผลงานภาพยนตร์และซีรีส์ของเจ้าตัวเรื่องที่สี่แล้วในระยะเวลาเพียงหนึ่งปีเท่านั้น หลังจากประสบความสำเร็จจากดอยบอยในเวทีนานาชาติ และหนังทำเงินอย่างเทอมสาม ซึ่งผลงานเรื่องล่าสุดยังได้รับเลือกให้ฉายรอบ World Premiere ที่ New York Asian Film Festival ในเดือนกรกฎาคมนี้ ที่อัด อวัชจะเดินทางไปร่วมงานด้วย การปรากฏตัวบนเวทีเทศกาลหลายแห่งในช่วงที่ผ่านมา ถือว่าอัด อวัชเข้าใกล้ความสำเร็จตามฝันไปอีกหนึ่งก้าว เพราะเป้าหมายใหญ่ของนักแสดงมากฝีมือคนนี้ คือการได้ร่วมงานกับกองถ่ายต่างประเทศ
ถ้าความฝันนะเวลาเนี้ยเราเราก็วันหนึ่งเราก็หวังว่าอยากจะร่วมงานกับ ผู้กำกับหรือว่า industry ของต่างประเทศ เราก็อยากไปเล่นหนังต่างชาติ อยากเล่นหนังที่ได้พูดภาษาอังกฤษหรือภาษาที่สามภาษาใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้แต่เราอยากที่จะ explore เราอยากที่จะเรียนรู้ผมรู้สึกว่าวันหนึ่งก็อยากไปไปสเกลนั้นนะครับไป global scale ที่แบบได้ร่วมงานกับนักแสดงหลายๆท่านที่เราชื่นชอบ ผมก็ไม่รู้ว่าฝันมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าอย่างน้อยคือระหว่างทางตอนนี้ผมก็วาง roadmap ของตัวเองวางสิ่งที่ผมต้องพัฒนา เรื่องของแบบการฝึกภาษาเรื่องของการพัฒนาในส่วนอื่นๆ physical หรือแบบ การฝึก skill ด้านอื่นๆ การเต้นหรืออะไรทุกอย่างครับมัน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 ก็คือเตรียมให้พร้อมที่สุด เราไม่รู้ว่าโอกาสมันจะเข้ามาเมื่อไหร่ หรือเราจะต้องวิ่งไปหาโอกาส
Theory, Awat Ratanapinta of the film Doi Boy.
แม้ฝีมือการแสดงถูกจับตามองตั้งแต่ปีก่อนนับตั้งแต่คว้ารางวัล Rising Star Award จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานเมื่อปี
Welcome director Milad
สองพันยี่สิบสา
and producer Alti.
ม กระทั่งโกยรางวัลด้านการแสดงอีกหลายเวทีในไทย รวมถึงผลงานหนังเรื่องล่าสุดยังประสบความสำเร็จด้านรายได้จนดูเหมือนว่านี่คือปีทองของนักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี หากสำหรับอัดอวัชกลับมองว่านี่ไม่ใช่ปีทองในฐานะอาชีพนักแสดง เพราะในมุมคนทำงานแม้ได้เสียงชื่นชมด้านฝีมือ หากฉากหลังอาชีพนี้กลับไม่ได้มั่นคงนัก เมื่อรายได้ถูกแขวนไว้กับชื่อเสียงที่เป็นลมพัดผ่าน นี่จึงทำให้ตอนนี้อัดอวัชพร้อมเพื่อนนักแสดง ทั้งนนกุล ชานนท์สันตินธรกุล เอมภูมิพัฒน์ และณัฐกิจจริต รวมตัวก่อตั้งให้เกิดสมาคมนักแสดงแห่งประเทศไทย ซึ่งเบื้องต้นมีการพูดคุยกับนักแสดงรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ เพื่อเก็บข้อมูลและหาแนวทางให้อาชีพนักแสดงมั่นคงยั่งยืนได้
เราก็ได้คุยกับพี่ๆเอ่อน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆ ที่เป็นนักแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยครับ หลายๆคนก็ ประสบปัญหา ผมว่านักแสดงทุกคนสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือโอกาส แต่บางครั้งโอกาสมันยังจำกัดอยู่ ว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าเราจะทำอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพจริงๆอ่ะ มันทำได้จริงๆไหม มันก็ยังตอบไม่ได้เลย ในขณะที่ทุกวันนี้ทุกคนอาจจะมองว่าผมแบบโอ้ดูมีงานออนต่อๆกันอ่ะ แต่ในความเป็นจริงมันคือแบบผม ยังต้องหาอย่างอื่นทำไปด้วยเพื่อความอยู่รอด มันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้วันหนึ่งอ่ะอาชีพเนี้ยคนที่รักอาชีพการเป็นนักแสดงจริงๆอ่ะอยู่ได้ด้วยการแบบอ่ะทำงานตรงนี้ค่าตัวแฟร์หรือว่าเรื่องของชั่วโมงการทำงานหรือว่าโอกาสที่มันมากขึ้น กระจายโอกาสให้กับนักแสดงหลายๆคนที่เขามีความสามารถแต่เขายังไม่มี ยังไม่ได้รับโอกาสนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม้เป้าฝันของตัวเองเริ่มไปได้ดีทีละก้าว ไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์ฝีมือในงานระดับอินเตอร์ รวมถึงสมาคมนักแสดงแห่งประเทศไทยที่เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง แต่ก็ยังต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะถึงฝัน ที่ทำให้อาชีพนักแสดงที่เจ้าตัวรัก กลายเป็นงานที่มั่นคงได้ หากนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเปลี่ยนแปลง ยิ่งกับอัดอวัชที่แม้จะไม่นิยามตัวเองว่าเป็นนักแสดงอาชีพแต่จากผลงานก็พิสูจน์แล้วว่าฝีมือการแสดงที่ไม่ค้านสายตา คืออีกองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เจ้าตัวยืนระยะในวงการนี้ได้นานอย่างที่ฝันไว้ กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน
สุดท้ายนี้นะครับ งานนี้จะเกิด